จักรพรรดิที่เราบันเทิงอารมณ์ ขอเล่าหน่อยหนึ่ง มีจักรพรรดิองค์หนึ่ง ถ้าทำขนานนามแล้ว โดยเหตุที่มากต่อมากด้วยกัน เราจำท่านไม่ได้ วันใดที่เรารบได้ดี เกิดความบันเทิงใจ ขณะที่เราจะเดินวิชานั้น มีเสียงดัง เหมือนใครมาเคาะประตู ดังกุ๊กกุ๊ก เราเห็นผิดสังเกตจึงออกไปดู มีใครมาเรียกเราหรือเปล่า ไม่มีอะไร เดี๋ยวก็ดังเช่นนี้อีก เราเข้าวิชาดูทันที นี่อะไรกัน ที่ไหนได้จักรพรรดิท่านหนึ่ง หัวเราะดัง เราก็รู้ทันที พระองค์นี้ทำเสียงกุ๊กกุ๊ก ถามท่านว่า ทำไมต้องทำอย่างนั้น ทรงตอบว่าไม่ทำได้อย่างไร ก็เราชนะมารต้องสนุกกันหน่อย พอลูกกล้วยกลับบ้านได้ให้ลูกกล้วยเข้านิโรธดูเหตุการณ์ ลูกตอบว่าพ่อรู้ไหม จักรพรรดิองค์นี้ท่านเก่งมาก ต้องการให้ พ่อทราบว่าท่านเก่ง จึงทำสัญญาณต่างๆให้รู้ องค์นี้เป็นต้น ซึ่งถ้าทำท่านถวายนามไปแล้ว แต่เราเรียกท่านว่าต้นปราบฤทธิเดช ทรงรับสั่งว่าเมื่อมารดับหมดแล้ว ท่านจะทำเสียงดนตรีก็ได้ พูดถึงจักรพรรดิดีใจ แต่ครั้งยังพักอยู่บ้าน ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี วันใดทำวิชาชนะมารท่านทำเสียงดังให้เราได้ยิน เป็นเสียงเอาดวงแก้วมากระทบกัน ดังจนเราทนไม่ไหว วันใดรบชนะจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ พอเรานึกจะหยุด ท่านก็หยุดเสียงนั้น ต่อมาไม่ทำอีกเลย เคยถามท่านว่าทำไมไม่ทำเสียงนั้น ท่านตอบว่า กลัวนายหนวกหู นั่นคือเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดศูนย์จักรพรรดิ เป็นเหตุการณ์ก่อนที่หยกชมพูจะมาจักรพรรดิของใครก็ของใคร หมายความว่าท่านเป็นคู่บารมีของใคร ท่านก็อยู่กับคนนั้น จะไม่สับเปลี่ยนเจ้าของ ท่านรักเจ้าของ หากจักรพรรดิของใครที่ท่านไม่อยู่ด้วย ขอให้ทราบเถิดว่าท่านผู้นั้นรักษาท่านไม่ได้เลย ตามที่เคยกล่าวนั้น เคยถามท่าน ท่านรู้สึกอย่างไรที่มาอยู่กับผม ท่านบรรยายดังนี้ บุตรที่เกิดผิดบิดามารดา ทารกน้อยนั้นจะตายแล้วไปแสวงหาพ่อแท้แม่แท้เพื่อเกิดใหม่ ทารกน้อยนั้นเกิดใหม่ ฐานะของบิดามารดาจะดีหรือไม่อย่างไรไม่สำคัญ ก็อยู่ๆกินกันจนมาจนเติบใหญ่ จักรพรรดิก็เช่นกัน ท่านจะตามเราโดยที่เราไม่รู้เพราะไม่เป็นธรรมกาย เมื่อพบเราแล้วท่านจะช่วยเราจนสุดความสามารถ วันใดที่เราผิดศีลผิดธรรม ท่านจะเสียใจใหญ่หลวง และเมื่อเราตายไป ท่านจะช่วยเราเท่าที่ท่านทำได้ หากเราออกบวชอยู่ในป่า ท่านจะเป็นผู้ไปดลใจให้มนุษย์ เอาข้าวเอาน้ำไปให้ ใครไม่รู้คุณของจักรพรรดิเขาผู้นั้นควรตาย แล้วจะเล่ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เหตุใดเราจึงมีจักรพรรดิผู้บารมี ความรู้อย่างนี้ไม่มีใครเล่าให้ท่านฟังได้เพราะอะไร ก็เพราะท่านไม่ทำวิชาปราบมาร ต้องเดินวิชาจึงจะรู้ จะเห็น เล่นวิชาตื้นๆก็รู้ตื้นๆ เพราะความรู้มีแค่นั้น หลวงพ่อสอนไว้แค่ไหน ก็ได้แค่นั้น ไม่มีอะไรเพิ่ม จะเพิ่มได้อย่างไร ก็ความรู้ของเราแค่ระดับอนุบาลศึกษา ได้แต่วางก้ามใหญ่ไปอย่างนั้น ต้องเรียนต้องบากบั่นต้องค้นคว้าจึงจะมีความรู้เพิ่ม ให้ถึงขั้นเขียนตำราได้ จึงจะเชื่อว่าช่วยกันอนุรักษ์วิชาธรรมกาย วิชาธรรมกายเรียนยากทำยาก เพราะมารเขาหวง เขามาปิดรู้ปิดญาณ การเรียนต้องฝึกกับอาจารย์ ต้องให้อาจารย์ตรวจสอบ บางคนเรียนจากตำราฝึกเองทำความเพียรเอง ลักษณะนี้เก่งยาก บางท่านอาจฟังดูแล้วก็ว่าเก่ง เราดีใจที่จะมีทายาทธรรมกาย ต่อเมื่อดูไปนานๆเราพูดไม่ออก เพราะถูกมารเขาจูงรู้จูงญาณโดยที่เราไม่รู้ เราเห็นไปตามที่มารเขาพารู้พายานไป อย่างนี้อันตรายมาก ถ้าไม่แก้ไขต่อไปมารก็พลิกธาตุธรรม แล้วเราก็เสียใจ กายธรรมหลวงพ่อพูดตรงกับจักรพรรดิ สาเหตุที่แพ้มารเพราะต่างคนต่างนิโรธ ดูชื่อจักรพรรดิอีกชุดหนึ่ง เราอ่านแล้วไม่ทราบอะไร แต่ถ้าทำท่านตั้งไว้อย่างนั้น ดูบันทึกเล่ม15หน้า50 51จักรพรรดิที่เราเดินวิชาไปไถ่ถอนมาได้ ถ้าทำท่านตรวจบารมีแล้ว ก็ถวายนามตามลักษณะของบารมีดังนี้ 1. ต้นปราบใหญ่ภาคทะเลใหญ่ 2. ต้นปราบใหญ่ภาคตรัสรู้ 3. ต้นปราบใหญ่ภาคมหาสมบัติ 4. ต้นปราบใหญ่ภาคทะเลศักดิ์สิทธิ์ 5. ต้นปราบใหญ่ภาคมหาสมบัติ 6. ต้นปราบใหญ่ ภาค มหา สมบัติ 7. ต้นปราบใหญ่ภาคมหาสมบัติ 8. ต้นปราบใหญ่ภาคทะเลคำนวณ 9. ต้นปราบใหญ่ภาคสำเร็จ 10. ต้นปราบใหญ่ภาคปกครองใหญ่ เป็นอย่างพัด กายมนุษย์ มีบารมีมากจนนับไม่ถ้วนคำว่าต้นปราบหมายความว่าบารมีระดับหนึ่งคำว่าต้นปราบใหญ่ เป็นบารมีอีกระดับหนึ่งคำว่าภาคหมายถึง ภาคความรับผิดชอบ ภาคปราบหมายถึงบารมีภาคปราบ ภาคโปรดหมายถึงบารมีมรรคผล ภาคโปรดกับภาคปราบมีความรู้ต่างกันเป็นคนละแบบ บารมีเข้าลักษณะใด ถ้าทำก็ถวายนามอย่างนั้น รุ่งขึ้นเมื่อวันที่ 13 พ.ศ. 2538 มีพิธีถวายนามเสร็จแล้ว เราก็คุยกับท่านเท่าที่เราจะฟังได้ ความว่าอย่างไรต้องจดบันทึกไว้ เวลาคุยต้องคุยทีละองค์อยากถามอะไรก็ถามไป เราถามองค์ด้วยความอยากรู้ มักถามท่านว่าพระองค์เป็นจักรพรรดิภาคบาป มีบารมีนับไม่ถ้วน เหตุใดจึงพลาดท่าแก่มารเขา ทรงตอบว่า เป็นเพราะต่างคนต่างนิโรธกี่รุ่นก็ถามอย่างนี้ ต่อเมื่อได้ข้อมูล จากจักรพรรดิเช่นนี้ วันดีคืนดี ข้าพเจ้านิโรธ ไปถามกายธรรมหลวงพ่อหลวงพ่อครับ จักรพรรดิมีบารมีขนาดนับไม่ถ้วน ทำไมจึงต้องแพ้มาร หลวงพ่อตอบว่าเป็นเพราะต่างคนต่างนิโรธ ตรงกับที่จักรพรรดิบอกเรา พอเราได้ยินคำตอบจากหลวงพ่อเราเหงื่อแตกทันที แม้อากาศจะหนาวแต่เราก็เหงื่อแตกทำไมต้องเหงื่อแตกเป็นเพราะเราคิดมาก คิดอย่างไรจึงว่าคิดมาก เราคิดทันทีว่า พระเจ้าที่เข้านิพพานไปแล้วงานปกติของพระองค์คือเข้านิโรธ เข้านิโรธไปหาความรู้จากนิพพานที่ละเอียดเข้าไป นี่คือความรู้หลัก ซึ่งเราทราบตรงกัน ก็เราเข้านิโรธเหตุใดมารจึงเอาตัวเราไป แล้วจักรพรรดิล้วนบารมีภาคปราบ แต่ละองค์ล้วนแต่บารมีนับไม่ถ้วน แม้ถึงอย่างนั้น มารมันยังหลอกเอาตัวไปได้ เราก็รู้เห็นอยู่ทุกวัน เราเดินวิชาไปไถ่ถอนเอาพงออกมา คราวละมากบ้างน้อยบ้าง จดชื่อจักรพรรดิจนเต็มสมุด แล้วอย่างนี้เราจะไปอะไร แล้วยิ่งคิดยิ่งเหงื่อแตกถามต่อไปอีกหลวงพ่อครับ ผมจะทำอย่างไรต่อไปการทำหลวงพ่อไม่ตอบนี่แหละหัวอกคนปราบมารอย่างข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายคิดแต่จะรวยกันข้าพเจ้าคิดแต่จะทำวิชา ไม่มีเวลาที่จะไปคิด ไปทำกินกับเขา ถ้าทำท่านตั้งหน้าที่ให้ปราบมาร ก็คิดวิชากันต่อไป นี่ก็เล่าสู่กันฟังมันไม่ง่ายอย่างที่หลวงพ่อท่านคาดการ พระพุทธองค์กับจักรพรรดิใครมีบารมีมากกว่ากัน มีเรื่องตลกจะเล่าให้ท่านฟังแก้ง่วง ตั้งแต่ครั้งอุบาสิกา ถนอมอัศวัยยังมีชีวิตอยู่ท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าวันหนึ่ง หลวงพ่อท่านเรียกคุณฉลวยสมบัติสุข คุณฉลวยก็ขานรับ หลวงพ่อถามว่าฉลวยรู้ไหม พระพุทธเจ้ากับจักรพรรดิใครมีเดชานุภาพกว่ากัน คุณฉลวยตอบว่าพระพุทธเจ้า แล้ว หนอมเล่าเองว่าอย่างไรไหนตอบให้ชัดสิ ก็จักรพรรดิสิคะ เวลาพระองค์จะทำอะไร ก็ต้องยกดวงจักรพรรดิขึ้นอาราธนาไม่ทำอย่างนั้นจักรพรรดิเขาไม่ทำงานให้แม่ชีสนอมตอบไปอย่างนี้ แม่ชีสรุปตอนท้ายของเรื่องตลกว่านี่ศึกษา บัดนี้หลวงพ่อของเราตายไปหลายปีแล้ว ยังไม่มีใครชี้ขาดว่าคำตอบของใครผิด คำตอบของใครถูก เมื่อเล่ามาถึงตอนนี้ข้าพเจ้าระลึกขึ้นได้ จึงนำเรื่องตลกมาเล่าแก้เหงา วันนี้ข้าพเจ้าเข้านรกไปถามกาธรรมหลวงพ่อ หลวงพ่อครับทำไมจักรพรรดิมีบารมีมากกว่าพระเจ้า หลวงพ่อตอบว่ามากกว่าสิเพราะจักรพรรดิต้องคอยดูแลพระองค์ หลวงพ่อตอบอย่างนี้เราทราบว่า พระสมณโคดมทรงมีบารมีสี่อสงไขยกว่า แต่จักรพรรดิที่เรา ถอนถอยออกมาแต่ละวัน ล้วนบารมีมากๆทั้งนั้น หากร้อยอสงไขยเป็นเกณฑ์ต้นย่อย ต้อง 84,000 อสงไขยจึงเป็นต้นแท้หรือต้นใหญ่ อย่างนี้มีนามว่าภาค ตามที่กล่าวนั้นคือ ต้นใหญ่หรือต้นแท้ ทั้งนั้นเห็นไหมมารเอาไปได้ทั้งนั้นหน้า เหงื่อแตกไหมมีใครรู้เห็นเรื่องนี้บ้าง